สัตว์ดี สัตว์ร้าย
ยุง สิ่งที่เห็นคือยุงเนี้ยแล้วก็พุ่งเข้าไปในปากอ่ะ
อย่างนี้เหรอ
กูไก่วิ่งออกมาตามจิกกูไก่
เออ พี่น้องวสีสวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับรายการเรื่องเล่าเข้าตา วันนี้พวกเราจะมาเล่าในหัวข้อของสัตว์ดีสัตว์ร้าย อ่ะเริ่มเลยทีละคนใครมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับสัตว์ดีหรือสัตว์ร้ายก็เล่ากันเข้ามาได้เลย
ระหว่างสัตว์ร้าย
ยังไง
ตอนนั้นน่ะ ประมาณมสองไปเล่นที่บ้านเพื่อน แล้วก็เหมือนแบบเออเราหายใจไม่ค่อยออกก็
ฮะ
ยุง เห็นสิ่งที่เห็นคือยุงเนี้ยแล้วก็พุ่งเข้าไปในปากอะ
อย่างนี้เหรอ
แดกยุงอีอะแล้วก็แบบเอาออกมาแบบตัวใหญ่มาก
อ๋อ
ออกไม่
อะ
ยังไม่กลืน
ลง
ไม่ได้กลืนคือแบบแปะแล้วแปะเข้าไปเออ
แอะ
จบ
สัตว์ลาย
สัตว์ร้าย
สัตว์สัตว์อะไม่ได้ทำอะไร ถ้าให้ยูตอนนั้นมาเล่าอ่ะก็มันก็อยู่ในหมวดสัตว์ลายเหมือนกัน
แต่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 
ฮูบอ่ะกูรอดแล้ว ตามพวกมึง
อันนี้สัตว์ร้ายแต่ว่าสั้นๆ เคยไปตามแบบป่าหรือร้านอาหารที่มีต้นไม้เยอะๆ แล้วมันจะมีอีแมลงหนึ่งที่มันแบบเราไปตบโดนแล้วมันเหม็นๆป่ะเหม็นแล้วมันติดมากเลยอะ
เออ จริงเหรอ
อืมเนี่ย
เออคือเป็นหนึ่งในแมลงที่เกลียดที่สุด อีกอันหนึ่งคือแมลงหวี่ที่ว่ามันก็เห็นอยู่ว่ามันบินบินอยู่ตรงนี้แล้วเวลาเราเดินแล้วหน้าเราผ่านไปอะแล้วแทนที่มันจะยังอยู่ตรงนี้
เออ
มันกลายเป็นมาอยู่ตรงนี้แทนไม่ว่า ไม่ว่า
เออเกลียดมากอะ
ไม่ว่าเราจะไปที่ไหนอะอีแมลงเนี้ยที่เหม็นเหม็นๆเนี่ยชีวิตนี้ก็เคยโดนประมาณ 3-4 ที
อืม
แต่ทีที่ที่สุดอะก็คือมันอะเข้าไปแตกตัวในปากอะ
โอ้โห โอ้ my god
เหม็นมากเลยอะ
แล้วมันไปแตกตัวในปากได้ไง
ไม่รู้แต่ว่ามันแบบมันก็รู้สึกเหมือนมีอะไรเข้าไปในปากอะแล้วก็อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเหม็นมากเลยอะแบบอ้า
คือจังหวะ ด้วย
ตอนนั้นเขากินไม่เลือกไง
อ๋อ
ตอนตอนเด็กๆอ่ะ
ไม่ได้กิน
แกตัวแกเหม็นขี้อ่ะ
แกแกปากเหม็นขี้
เออ ปากกลิ่นขี้เลยอะโอเคแมลงดี
กินขี้เนี่ย
เหม็นดี เหม็นดี
น้องวายมีสัตว์ร้ายเป็นหมาสวนที่คลองแงะเออจะเลี้ยงหมาทุกบ้านใช่ปะเพราะว่าต้องต้องแบบคอยดูสวนอะไรอย่างนี้ แล้วก็วันนั้นก็ไปก็ซื้อคาราด้า
อืม
ชอบกินคาราด้าแต่ด้วยความที่กินคนเดียวมันก็กินไม่หมดใช่ไหมก็พับถุงไว้
อืมอืม
แล้วก็วางไว้บนเก้าอี้ แล้วสักพักน้องวายก็เดินไปเดินมาน้องวายก็ได้ยินเสียงกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กหันไปหมาแม่งกำลังข้ามคาราด้าค่อยๆอย่างเงี้ย แล้วมันก็เห็นแล้วมันว่ามันก็วิ่งมาเลยเอาคาราด้าไปด้วย โดนพี่แย่งขนมไม่พอ
โดนหมาแย่งขนาดนั้น
โดนหมาแย่งคาราดาแล้วเรื่องเนี้ย ฟังแล้วเหมือนเกิดขึ้นตอนเด็กๆว่าเพิ่งเกิดประมาณปีที่แล้ว
อืม
จบแล้ว
แต่แต่เมื่อกี้ก็คือตอนที่นั่งคุยกันว่า เอ้ยจะถ่ายอะไรดีอ่ะ จิ๋วอะมันก็เล่า อ๋อเนี่ย ถ้าเป็นเล่าเรื่องสัตว์เดี๋ยวมีเรื่องหนึ่งเรื่องซูกัสแย่งขนม แล้วแล้วตอนมึงเล่า ก็หมาอีกตัวหนึ่งแย่งขนมมึงอีก
คือกัสที่อยู่ในคลิปข้างบ้านดีข้างบ้านร้ายอ่ะชอบกินทาโร่มาก
เออ
คือรู้นะว่าหมามันไม่ควรกินอาหารคนอ่ะ
อืม
แต่เราไม่ได้อนุญาตอ่ะ แต่เขามาเขามาเองทุกครั้งที่เวลาเราถือมาถุงสีชมพูมันจะเชื่องเลยเว้ยมันก็จะกินกูไม่ได้แดกเลย
เออ
<laughs> สุกัสแดกเกลี้ยง
ไอหมาที่สวนคลองแงะอะ
เออ
บ้านญาติของเราก็จะเลี้ยงหมาเป็นกองทัพ ซึ่งทุกตัวชื่อไอ้
ไอ้
ไอ้
ขาว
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 ไอหมาสีขาวเลยเรียกไอ้ขาวเข้าใจหมาสีดำ
อืม อ่า อ่า
ก็เรียก
ไอ้
ไอ้ขาว
ไอ้ขาว
ขาว
หมาสีน้ำตาล ไอ้ขาวสีอะไรก็ตามเรียกไอ้ขาวหมดไอ้พวกหมาเวรพวกนี้นะนะเราขับรถเข้าไปนะขับไปนะเจอหน้าแม่งก็จะไห้ไห้อะ
ไอ้ขาว อืม หมาไห่
แม่งก็จะเห่าไล่แล้วไห่เล่า แล้วพวกเราก็จะไปหลบอยู่หลังป้า แล้วป้าก็จะคุยกับมันคำเดียวตั้งแต่เด็กจนโตได้ยินอยู่คำเดียวคือไอ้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 มันก็จะเป็นประมาณนี้แล้วหลังจากนั้นป้าก็จะอ่ะไปดูสวนทุเรียนกันอ่ะไอหมาพวกนี้ก็จะมาคุ้มกันเรา
เออ อืม อ่า อืม
ไอ้บ้านอื่นๆเขาก็จะมีกองทัพหมาของเขาอ่ะมาใกล้กันแล้ว
เออ
ปะทะละปะทะอ่ะ
อ่าอ้าวก็
เพราะว่ามันคุ้มกันเรา
เออ
เออเออ มันก็จะโอ้โหมันก็จะเริ่มเห่าไอ้บ้านนู้นก็จะว้าวแต่ไม่รู้ทำไม ไอ้หมาบ้านนู้นแม่งเหมือนนักกล้ามอะ
เออแม่งดุกว่าตลอดเลยเว้ย
ไอ้พวกนี้ก็ได้เที่ยวไปเห่าเขาแล้วไอ้พวกนั้นสองตัวนะแค่สองตัววิ่งมานะไอ้นี่แปดตัวนี่กลับหมดเลย แตกหมดเลย
ตื่นแล้วป้าขับกลับไปไอ้ยุกหมามึงนี่เปรตจริงๆ
ของบอยมีเรื่องหมาเหมือนกัน
อืม
เออ
บอยไปเที่ยวดอยแม่สลองมา แล้วก็ที่พักน่ะ มันเลี้ยงหมาสองตัวชื่อมังกรกับมังคุด
อืม ตัวที่ชื่อมังคุดน้อยใจแต่
ตรงดอยแม่สลองมันเป็นที่พักใช่ปะแล้วข้างล่างเนินมันเป็นไร่ชาเว้ยหน้าที่มันคือมันต้องพาคนที่มาเที่ยวอะไปเดินเล่นตรงไร่ชาเออแล้วคือแบบว่าเวลาลงไปอ่ะมันก็จะนำหน้าเราประมาณแบบห้าหกเมตร
อืม
แล้วถ้าสมมติว่าเราหยุดอ่ะมันก็จะยืนรอเราทั้งสองตัวเลย
อืม อืม
แล้วมันเป็นแบบภาพแบบที่น่ารักมากเลยคือเดินไปไหนตรงไร่ชาก็แบบมีแต่มีมันตามตลอดเออตามตามแล้วก็หันมามอง
ก็ตาม อืม
เราทำอะไรมันก็ยืนรอมองมองมองยืนรออย่างเงี้ยจนแบบว่าเหมือนมันไปตรงเนินเนินหนึ่งแล้วมันมีมอไซค์ขับผ่าน แล้วเออไอ้มังกรอ่ะไอ้น้องน้องเล็กอ่ะเอ้ยไอ้มังคุดดิ
อืม
มันก็ไม่ค่อยรู้เรื่องใช่ไหมมันก็วิ่งตามรถนั้นไปเว้ยแล้ววิ่งก็วิ่งหายเข้าไปในป่าเลยอะ
โอ้ย
อืม
เออบอกว่าเดินเล่นเดินเล่นเดินเล่นจนจะกลับแล้วมังมังคุดก็ยังไม่มา
อืม
ผมก็เลยแบบชิบหายแล้วทำไงดีวะ จะไปบอกเขายังไงว่าแบบเออมังคุดมันหายไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ตอนแรกแบบเตรียมกันอยู่นานอ่ะจนสุดท้ายมันก็ทำอะไรไม่ได้มันหายไปจริงๆอ่ะมันก็เลยแบบโอเคเดินกลับไปบอกเขาว่าแบบเออเนี่ยกลับมาแค่มังกรมังคุดไม่รู้หายไปไหนแล้วอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นก็ค่ำแบบมืดแล้วนะ
อืม อืมอืม อืม
อืม
เขาก็อ๋อมังคุด ตะโกนลงไปมังคุดไอ้เหี้ยวิ่งมาจากไหนไม่รู้วิ่งเข้ามาข้างในบ้าน
อุตส่าห์หาแผนการอยู่เป็นชั่วโมง
โอเค อันนี้
หมาดีหมาดี
มาดิ
น่ารักมากเลย
เจ๊สัตว์ลาย ตอนนั้นอยู่หอ แล้วเจ๊เนี่ยเป็นคนที่กลัวจิ้งจก ไม่ชอบจิ้งจก แล้วหอมันก็มีแค่แบบห้องแล้วก็เตียงนอนใช่ไหมเออแล้วมันจิ้งจกอยู่ดีๆมาจากไหนไม่รู้
อืม
เจ๊ก็เลยใส่รองเท้าเป็นรองเท้าแบบรองเท้าแตะในห้องอ่ะ ก็เลยแบบเหมือนสไลด์ไปกั้นมันอะคือแค่จะสไลด์ไปแบบไม่ให้ไปที่เตียงนอนอ่ะ สไลด์อย่างเงี้ยไปโดนตัวมันเว้ยมันแตะ
อ่า
คือแบบมันไม่ได้เละนะ แต่มันแบบเหมือนมันพลิก
ศิโรราบเหมือนข้างในมันพังไปหมดแล้วอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ คือมันเป็นคงสภาพเดิน แต่ว่ามันหงายขึ้นอ่ะ
โอ้โห
ไม่ได้ตั้งใจจะเออ
ไม่ได้ตั้งใจคือแค่แบบแค่
จะกั้น
อันนี้สมมตินี่รองเท้านะ แล้วนี่คือมันเจ๊แค่อย่างเงี้ยฝึกนิดนิดเดียว
เออ
เออ
อย่างนี้
เออ
แล้วเหมือนแบบก็รอรอเจ๊รอมันนานมาก ก็คิดว่าน่าจะตายแล้วแหละ
เออ
ก็เลยแบบกวาดแล้วกันต้องต้องกั้นใจกวาด
เออ
ก็เลยสวดแผ่เมตตา มันตายหรือเปล่าวะหรือมันแกล้งตายวะหางขาดยังไม่ตายเลย มึงโดนเฉียวเฉียวๆมึงตายเฉย
อูดี
เออ
นี่อูดี พี่อูเนี่ยคือไม่กลัวอะไรเลยเพราะว่าเคยอยู่ป่ามาก่อน
อืม อืม
แล้วก็บ้านเราเนี่ยก็เรียกว่าเป็นนักกลัว
อืม
กลัวทุกอย่าง
เป็นนักกลัว
ตอนนั้นน่ะจิ้งจกตัวเล็กประมาณนิ้วก้อยเนี่ยมันอยู่ในห้องน้ำ
เออ คอนโดเราอ่ะ มันอยู่ชั้นเจ็ด
เจ็ด
แล้วมันจะไม่ค่อยมีอะไรแบบเนี้ย
เออ เออ ใช
แต่ว่าไอตัวเนี้ยมันเหิมเกริมมากมันเพราะมันมันคง
่ ใช่เจ๊ว่า
research มาแล้วว่าโอเคบ้านนี้กลัวหมด แล้วมันมันก็หลอยอ่ะ มันก็แบบหน้าตามันมั่นใจกว่าจิ้งจกตัวอื่นเลยจิ้งจกตัวอื่นมันแบบ
ใช่ประมาณนึง อ่า
แต่ตัวนี้มันแบบ
มันจะตาแบบตากลมๆดำๆอ่ะ
เออแบบกูนี่ตัวใหญ่กว่าพวกมึงเออ
เอ อไม่รู้จะทำยังไงจริง
อืม
ๆ ก็เลยต้องโทรเรียกพี่อู๋ให้ช่วยมา
ให้ขับรถมา
ขับมาจากบ้าน
ขับมาจากบ้านอูนี่คือแบบจิ้งจกก็คืออวัยวะส่วนหนึ่งของอูอะ
ใช้มือเลยปะ
เรื่องที่เล่านี้สัตว์คือจิ้งจกหรืออู
อู
โอเค
เรื่องจิ้งจกเขาขอจบสั้นๆ
เอออืมอืม
ก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็เคยฆ่าจิ้งจก
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรมึงก็เคย
โดยไม่ได้ตั้งใจ
อืม
ตอนเราเด็กๆ ยังไม่มีปอยกระจิ๋วอะป๊าซื้อปืนอัดลมให้เล่น
อย่าทำตามอันนี้
เป็นปืนลูกซอง ปืนอัดลมคนอื่นอะอันอันปืนอัดลม
อืม
ป๊าซื้อปืนอัดลมให้ อันอย่างงี้
เออ
อุ้ยมันไม่อันตรายเหรอ
มันอันตรายมาก
อันอย่างงี้เออ
แล้วมาไม่ว่าเหรอ
ไม่รู้
ว่า จะเหลือเหรอ
มาเดินมาอย่างเงี้ย
แล้วตอนเด็กๆอ่ะหนังเรื่องคนเหล็กคนเหล็กดังมากอาร์โนชวาสเนเกอร์ก็ถือปืนที่มันลักษณะทรงคล้ายอย่างเงี้ยเออแล้วก็แบบท่าท่าประจำของเขาก็คือเขายิงปังเสร็จปุ๊บเขาชักเองอย่างนี้ได้เลย
อืม อืม อืม
แล้วก็ยิงปังแล้วก็ชักอย่างนี้แล้วก็พาดไหล่อย่างนี้
เออ เออ
อ่ น้องก็ยืนเล่นกับเจ๊ปาล์มอยู่หน้าบ้าน
แต่ตอนนั้นแบบมีผู้ใหญ่อยู่ด้วยนะ ไม่ได้เล่นกันสอง
เออ
เออเออ
คนนะเออ
อะไรไม่รู้อะจำไม่ได้เด็กมาก
อืม
แล้วก็จะเก๊กท่าก็คือ เอาปืนนี่ขึ้นขึ้นขึ้นไหล
อืมอืม อืม
ปัง
จากอาโนกลายเป็นอัพกลายเป็นเด็กเรื่องอัพ
อุ้ย
อาโนเป็นอาโป
หักอยู่แล้วก็ปังอุ้ยอุ้ยเฮ้ยปืนลั่นปืนลั่นแล้วก็หันไปดูว่าลูกกระสุนมันอยู่ไหนอะมองไปเอ้าจิ้งจกนั้น อยู่อย่างเงี้ย อยู่ตัวอยู่เงี้ย แต่ว่าหลังนั้น ลูกกระสุนนั้น
โอ๊
บักเข้าไปในจิ้งจกเลย เออ
ก็ทำไง
จำไม่ได้แต่ว่าในในหัวก็คือมีผู้หญิผู้ใหญ่คนหนึ่งอ่ะ ใครไม่รู้อ่ะโหยังแม่นเลย ยังแม่นเลย โอ้ย
โอ้ยมีอะไรกินกันเลยทีนี้
แล้วมันตายแบบมันไม่ตกลงมาด้วยซ้ำอ่ะมันแบบอยู่อย่างนั้นอ่ะ
น่ากลัวมาก แต่เหมือนหลังจากนั้นก็คือปืนกระบอกนั้นก็คือไม่ได้เล่นอีกเลย
ไม่ได้เล่นอีกเลย
อืม
ก็ลิฟต์ไปเลยน่ากลัว
โอเค คนร้ายปอยเล่าเรื่องไก่ดีที่เราไปถ่ายรูปกัน ปอยมีงานด่วนงานลูกค้า โอเค
อืม
ก็เลยต้องซึ่งจะต้องไปใน location ที่เป็น
รถไฟ
รถไฟก็เลยไปกันก็ลงจากรถใช่ไหมแล้วก็เดินหากันว่าแม่งมันอยู่ไหนวะก็เลยข้ามถนนมา
ก็เลยไป
พอข้ามถนนมาปั๊บมันมีไก่ตัวหนึ่งมีไก่ตัวหนึ่งเดินออกมาใช่ไหม
ตัวแค่ไหนทำไมทำนิ้วอย่างนั้น
เออตอนนี้แหละตอนนี้แหละ
เอ้ยก็ไก่นะเออก็
ลูกไก่เหรอ
เนี่ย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 ไม่ใหญ่อะไก่แบบเพิ่งจากลูกเจี๊ยบเป็นไก่อะแน่นอนอะกุ๊ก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 เดินออกมาตัวหนึ่ง
เออ เออ เออเออ เออ
จิ๋วบอกว่า เฮ้ยปอยดูดิไก่โคตรน่ารักเลยอ่ะ ป้าที่มองไปมันคืออ่ามีแม่ไก่แล้วก็มีลูกไก่น่ารักน่ารักเต็มเลยเออ
เออสักพักหนึ่งอยู่ดีก็มีไก่อีกตัวหนึ่งเว้ยเดินออกมาจากดง แล้วน้องปอยก็เริ่มมองก็ปอยปอยก็มองเว้ยตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่ตัวที่ห้าฝูงฝูงไก่วิ่งออกมาตามจิกกู้ไก่
เออ เปล่า
สองคนไอ้เหี้ยไก่
เอาไงอ่ะ
วิ่งอะ
วิ่งหนีตอนภาพตอนแรกมันเป็นแบบข้ามถนนมาถึง อุ้ยเฮียไก่น่ารักว่ะก็เลยเดินเข้าไปดูเดินเข้าไปดู
เออ
อุ้ยอุ้ยออกมาแล้ว อุ้ยออกมาเยอะจังอะอุ้ยเฮียมันวิ่งไล่เรา
โอ้ยไก่น่าจะห้าสิบตัวได้นะ
มีมีมีทั้งหมู่บ้านไอ้เหี้ย
คือเออ คือหันไปมองไม่เป็นแบบ <laughs> วิ่งออกมามันคงอารมณ์ประมาณแบบ ไอ้แก้วมันเพิ่งมีลูก เราต้องปกป้องไอ้แก้ว ไปเว้ยกล้วย
ไม่ไกลด้วยเพราะว่าน่าจะมีแบบห้าหกเมตรอะ
เออ
ห้าหกเมตรก็นิดเดียว
ห้าหกเมตรที่เราวิ่งนะเว้ย มึงคิดดูคนเราอันเดินก้าวหนึ่งอันอ่ะประมาณสี่สิบเซน
อยู่เลย
ไก่ห้าหกเมตรนะ มันวิ่งไกลนะเว้ย ไก่มันก้าวหนึ่งเท่าไหร่เอาห้าเซนกูว่า
ไก่แบบสอบอยู่
โอเค ไก่ลาย ก็ก็มี
อืม
เรื่องหนึ่งอันนี้สั้น ๆ ตอนนั้นก็อยู่ม .4 ม .5 มปลายห้องเรียนของก็มันอยู่ เรียกว่าตึกวิทย์ก็ก็นั่งอยู่นะ
อืม
แบบเออ
อืม
อากาศดีจังอะไรเงี้ยเออนั่งก็นั่งสักพักก็เอ๊ะจุดจุดอะไรนะตรงนั้นอะมันก็มีจุดจุดหนึ่งเว้ย
เออ
มันก็ลอยเข้ามาลอยเข้ามาอุ้ยนก แล้วก็ลอยเข้ามาหาก็เงี้ยอุ้ยนกนกบินบินบินตรงตรงเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็ก็เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยบิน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 เข้ามาถึงตรงกอปุ๊บมันก็อยู่เงี้ยแล้วก็ปะชนกระจก ชนชนหน้าต่างเงี้ยแบะแล้วก็เห็นเลยว่ามันมันมันอยู่งี้จริงๆแล้วก็แบะ แล้วก็ค่อยๆลูดลูดลงไปอย่างเงี้ย
แบบในทอมแอนเจอรี่
แล้วก็นั่งอยู่ นก นกงง นกงง
แล้วมีอีกอันหนึงที่ไลฟ์ในพี่น้องป .4 อะจับตัวอะไรอะนกพิราบเลยบ้าที่ปอยใส่ชุดนอน
เออนกพิราบ ตอนนั้นผมตื่นเช้ามานั่งทำงานอยู่ เนี่ยมันก็เปิดหน้าต่างข้างๆอย่างเงี้ย
ตอนนั้นยังไม่มีออฟฟิศ
เออภาพที่ผมเห็นมันคือ อะไรก็ไม่รู้ดำๆพุ่งเข้ามาข้างๆผม
เป็นนี่ได้เปล่าหลอดวอร์ดมอร์
พุ่งมาชนปอยเลยนะเว้ย
หรอ
เฮ้ยจริงเหรอ
เออพุ่งมาชนตรงนี้เลยปักเข้ามา แล้วก็ยืนสง่าเลย นกพิราบ
ยืนอยู่ตรงยืนอยู่ตรงโต๊ะเลยเหรอ
ยืนอยู่ตรงนั้น
แม่ไอ้นกพิราบแบบมันงงอย่างนึงว่าพอมันถึงจุดหนึ่งที่มันไม่กลัวแล้วอ่ะมันก็ไม่กลัวอีกต่อไปแล้วอ่ะแล้วไงต่อ
เออ ปอยก็ เฮ้ยเหี้ยอะไรวะตกใจเหี้ยๆแล้วแต่มันก็ยังยืนอยู่บนโต๊ะปอยก็เลยวิ่งเข้าไปบอกแจ้งหัวหน้าผม หัวหน้าผมขี้อยู่ ก็นกพิราบหัวหน้าผมแก้ปัญหาโดยการไล่
ไอ้ก็ได้ยินก็ขี้อยู่แล้วก็ได้ยินปอยอะเฮ้ยแล้วก็เอาละข้างนอกต้องมี
มีเหี้ยอะไร
ที่อะไรสักอย่างก็ว่าล้างล้างขี้ล้างล้างตูดล้างตูดแล้วเราก็หยิบมือถือไลฟ์เลยตั้งตั้งแต่ใส่
ล้างตูด
วินาที
กางเกงเสร็จไลฟ์เลย
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ในห้องน้ำนะฮะกำลังอึอยู่ฮะแล้วก็มีนายปอยนะฮะ มาเรียกว่ามีนกมาในห้อง ไหน
ข้างหลังโซฟา
เดี๋ยวก็อยู่ในห้องแล้วก็ถ่าย ก็มีหน้าที่ถ่ายโอเคไหม
มึงมาช่วยกูหน่อยเนี่ยนั่นนะยืนอยู่เฉยๆมันกลัว
มึงไม่ต้องกลัว เพราะกูก็กลัว
ว่านั่นแม่
เอาแล้วไม่ปิดประตูครัวเหรอ
ไป นี่มันอยู่ในครัวแล้ว
เอา มันต้องคิดว่าพวกเราเป็นไททันแน่เลยอะ
เก็บกล้วยนี่ยืดกล้วยให้ก็ไม่กินนะ
อ๋อ นี่นี่คือเอากล้วยเล่าดอกไว้ข้างนอกเหรอ นกบอกกูไม่มีอารมณ์แดกแล้ว ปอย ถ้ามึงมีไททันสองตัวยืนล้อมมึงอยู่มึงมีอารมณ์กินกล้วยไหมกูถามจริงๆ ฟัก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 บินออกไปสิ ไม่บินออกไปแล้วทางออกอยู่ตรงนี้ มึงไปทางนี้ทำไมอันนี้อ่ะอันนี้คือไม่ใช่ว่าก็กลัวหรืออะไร แต่ว่าก็อยากให้ให้ลูกเพจทั้งร้อยกว่าคนเนี่ยเห็นว่าปอยทำอะไรบ้างเงี้ยเข้าใจบ้างถ้าเข้าเข้าไปจับด้วยอย่างเงี้ยมันก็ก็ไม่ถ่ายไม่เห็นไง <laughs> ไอ้จิ๋วหัวควายจับนก
เอามันมันไปแล้ว
โอเค ไป ทุกคนโชคดี บ๊ายบาย
น้องบอกว่ามันหาที่ทำรังด้วยปะ
มันคิดอะไรอยู่วะ
เออคือช่วงนั้นน่ะ นกอ่ะมันมาทำรัง
ชอบมาทำรัง
เออ
ที่ห้อง
ว่าช่วงนี้หายไปเลยนะ
ทุกวันน่ะ มันจะมีนกสองตัวคู่รัก มันจะไปคาบไอ้ที่ไม้กวาดอะเศษไม้กวาด
อืม
อืม
มาไว้ตรงที่ตากกางเกงในของเรา
ความชื้นสัมผัสมันพอดี ไม่แห้งไปไม่เปียกไปมันประมาณเนี้ยเออหอมไข่นึกว่าอยู่แต่ติดจากร้านเบเกอรี่อะไรอย่างเงี้ยเออ
มีกลิ่น คนรังไข่
บอยมีวิธีแก้นะเว้ย
เออทำไง
วิธีแก้ช่วงแรกของบอยคือบ้านเราจะมีตุ๊กตาปิกาจูตัวใหญ่นะ
อืม
บอยก็เอาไปตั้งไว้ แล้วบอยก็ยืนมองไว้เห็นนะเว้ย คือปกติมันแบบไปแล้วมันจะมาเลยใช่ปะ
เออ
ไปเสร็จปิกาจูตั้ง พอมันกลับมาถึง อุ้ยเหี้ยตัวอะไรวะ ไปก่อน ก็วิ่งออกไปเลย แต่พอหลังๆมันรู้ว่านี่คือตุ๊กตา มันก็ยังตั้งอยู่ก็ตั้งมาดูปิกาจู
อ๋อ ไม่สนอะไรทั้งสิ้น
สุดท้ายนอกจากต้องซักกางเกงในใหม่ต้องซักปิกาจูด้วย
โอเคปิกาจูดี
เออสมัยก่อนตอนที่ย้ายมาอยู่คอนโดใหม่ๆอะก็เหมือนกันที่เดียวกันที่ตากกางเกงในเนี่ยมันจะมีนกตัวหนึ่งเหมือนอยู่ดีมันก็มาเกาะ แล้วตอนนั้นมันใหม่มากมันเป็นตัวแรกที่มาเลยก็มันก็เลยเอาข้าวให้อะอารันแล้วก็ยืนอย่างเงี้ยแล้วอารันมันก็ไม่กินจากมือก็ก็เลยวางไว้ที่ระเบียงตื่นเช้ามาอารันแม่งขี้ทั้งระเบียง
อารันไอ้เหี้ย
ก็ถือว่าอารันไอ้เวรหลังจากนั้นก็เลยไม่เคยให้อาหารอารันอีกเลย
ก็ชอบไปวิ่งที่พุทธมณฑลกับเนใช่ป่ะ เวลาวิ่งเนี่ยพุทธมณฑลมันเป็นสวนอย่างเงี้ยมันก็จะมีกระรอกใช่ป่ะ ก็วิ่งอยู่กับเนแล้วก็เจอ มันวิ่งเสร็จพอดีกำลังจะเดินกลับไปที่รถ ก็เจออยู่บนพื้นถนนอะแล้วก็แบบอุ้ยกระรอกน่ารักเนเน่ถ่ายรูปถ่ายรูปให้หน่อยก็ก็ก็เดินเดินเข้าไปก็ก็ยืนไอ้กระรอกเนี่ยก็มันมันก็ยืนนิ่งมากเลยอะแล้วปกติมันต้องวิ่งนะใช่ป่ะมันต้องวิ่งไปที่ไหนสักที่นึงใช่ป่ะนี่มันก็ยืนแล้วมันก็มันก็เหมือนมันอึ้งอึ้งอะแล้วมันก็มองหน้าก็ ตามันโกรธตาตามันโกรธตามันโกรธอะไรสักอย่างอยู่ก็ก็ยังไม่ค่อยอะไรก็รู้สึกว่าเอ้ยเนหน้ามันอย่างร้ายเลยเว้ยน่ารักอะเออก็ก็ก็จะแกก็เข้าไปดูใช่ปะสักพักมันก็เริ่ม
สายตามันฟ้อง
เข้ามาทางกออย่างงี้เว้ยแบบ
เออ
เข้ามาทางกอเขาโอ้ยเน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 มันเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วสักพักมันพุ่งออกมาเลยวิ่งเข้ามาหากอเลยกอก็เนครับเนครับ
เออ กลัวแล้วหนึ่งมาเร็ว
เฮ้ยเน่เน่
กลัวอะไร
เน่
มันไม่ได้จะแก้
เน่เน่ไม่ได้อย่าตามมาเน่เน่ช่วย
เธอมัน
เน่ช่วย
มันเล่น มันเล่นด้วย
ไม่เล่นกับ
ทำไมบ้านเราชอบโดนไก่ไล่มากกระรอกไล่มากวะ
เหตุการณ์นี้อาจจะเหมือนนาน ประมาณเดือนที่แล้วนี่เอง นี่คือรายการสัตว์ดีสัตว์ร้าย แต่ว่าส่วนใหญ่ที่เล่าเป็นสัตว์ร้าย
สัตว์ร้าย
ใครที่มีเรื่องของสัตว์อะไรและอยากจะมาแชร์ก็สามารถแชร์มาได้นะครับ ใครที่อยากให้เราเล่าอะไรอีกก็บอกมาได้นะครับ ก็พูดทุกคลิปก็จะพูดอีกสักคลิปหนึ่งนะว่า หมดชีวิตแล้วครับ เรื่องที่จะเล่าก็เอาไปให้หมดครับอ่ะใครที่ชอบคลิปนี้ก็สามารถ
กดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ตรงนี้นะคะ
แชร์ได้แชร์แชร์ได้
แชร์เลยแชร์แชร์
แชร์ได้แชร์แชร์ได้แชร์ได้แชร์ได้แชร์